ขณะที่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครตรวจความพร้อมโรงพยาบาลสนามกรุงเทพมหานครแห่งที่ 6 รองรับผู้ป่วยโควิด -19 ณ วัดศรีสุดาราม เขตบางกอกน้อย พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครลงพื้นที่ตรวจความพร้อมโรงพยาบาลสนามกรุงเทพมหานครแห่งที่ 6 เพื่อรองรับผู้ป่วยโควิด -19 โดยมีคณะผู้บริหารกรุงเทพมหานครและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมตรวจเยี่ยมณวัดศรีสุดารามเขตบางกอกน้อย โดยกรุงเทพมหานครใช้พื้นที่ของโรงเรียนพระปริยัติธรรมวัดศรีสุดารามวรวิหารเขตบางกอกน้อยเปิดให้เป็นหอผู้ป่วยโควิดที่ไม่มีอาการหรือมีอาการเล็กน้อยสามารถรองรับผู้ป่วยได้ 200 เตียงแบ่งเป็นชาย 100 เตียงและหญิง 100 เตียงแบ่งเป็นห้องละ 7 เตียงพร้อมด้วยผ้าห่มหน้ากากอนามัยและพัดลมเป็นต้นโดยมีบุคลากรทางการแพทย์จากโรงพยาบาลราชพิพัฒน์เป็นผู้ดูแลและจะเริ่มเปิดรับผู้ป่วยตั้งแต่วันนี้เวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไป ด้านกรมการแพทย์รายงานสถานการณ์เตียงรายวันของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลทั้งในโรงพยาบาลหลักโรงพยาบาลสนามและฮอสพิเทลขณะนี้เตียงว่างกว่า 9,800 เตียงเพียงพอรองรับผู้ป่วยโควิด -19 กระทรวงสาธารณสุขโดยกรมการแพทย์รายงานสถานการณ์เตียงประจำวันของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีจำนวนเตียงรวมทั้งหมด 27,094 เตียง เตียงว่าง 9,877 เตียง เป็นเตียงสำหรับผู้ป่วยอาการหนักสีแดง 969 เตียง มีผู้ใช้เตียงแล้ว 813 เตียง เตียงว่าง 156 เตียง เตียงสำหรับผู้ป่วยอาการปานกลางสีเหลืองรวม 9,428 เตียง มีเตียงว่าง 2,186 เตียง ส่วนเตียงรองรับผู้ป่วยไม่มีอาการสีเขียวในโรงพยาบาลสนามและฮอสพิเทลทั้งภาครัฐและเอกชนมีจำนวนทั้งสิ้น 16,697 เตียง ใช้เตียงแล้ว 9,162 เตียง มีเตียงว่าง 7,535 เตียง คิดเป็นอัตราใช้เตียงทั้งหมดร้อยละ 63.5